ชาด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 า ชาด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 าเจ๊เนี่ยเป็นดอกไม้แล้ว สารเคมีเวอร์ ย่อนมาเข้าห้องน้ำนานจังวะ เฮ้ย ทะลุตรงนี้ได้ไงอ่ะแกเข้าข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไปกลับ
กลับก็กลับ พี่ฉางพี่ฉาง พี่ฉางแฟนแกอะใช่ไหม แล้วก็มีดอกไม้ด้วยอะมาให้แกแน่เลยคู่นี้มันห่างกันไม่ได้เว้ย
เออ ไม่นะ ฉันไม่ได้นัดพี่ฉางให้มาหาที่นี่นี่
งั้นก็เซอร์ไพรส์แกแหละเซอร์ไพรส์แน่นอน
เหรอ
เออแต่หน้าพี่ฉางดูแบบ หนักหนักใจเหมือนกันเนาะ
วันนี้มันไม่ใช่วันสำคัญอะไรนะ งั้นเดี๋ยวฉันโทรหาพี่ฉางดู
เออเออ
ฮัลโหลจ๊ะที่รัก
พี่ฉาง พี่อยู่ไหนอะ
อ๋อ อ๋อพอดี พี่อยู่ออฟฟิศอะทำงานอยู่ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
อยู่ออฟฟิศ ที่ทำงานเหรอ
อ๋อใช่จ้ะนี่ออนลืมแล้วเหรอวันนี้วันทำงานพี่ไง
ค่ะ งั้น ไม่มีอะไรค่ะ แค่นี้ก่อนนะ
โอเคจ้ะแค่นี้นะพี่ยุ่งอยู่อะบ๊ายบาย
ทำงานที่ออฟฟิศบ้าบออะไรโกหกกันชัดๆแก พี่ฉางต้องแอบมีสาวอื่นแน่เลยอะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ ถือดอกไม้มาขนาดนั้นอะถ้าไม่ให้สาวแล้วจะให้ใครวะ แต่ว่า ไปดูมันสิมันเป็นใครสวยแค่ไหน เราสวยกว่าเยอะไปตบมันค่ะ
ไป
อย่าอ่อนหล่อจะด้วยสิ
แกรอฉันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดฉันเรียกแก แกก็เข้ามาเสริมทัพ
เออเออฉันรออยู่ตรงนี้นะ หมดแล้ว
แม่ครับ ผมมาหาแม่แล้วครับ แม่รอนานไหมครับพอดีรถติดนิดหนึ่งครับแม่ เอ่อว่าแต่น้องไม่มาด้วยเหรอครับ
น้องแกมาส่งแม่แล้วก็กลับไปแล้วล่ะลูก เห็นว่ามีธุระนะ
อ๋อ แม่ครับผมซื้อดอกไม้ที่แม่ชอบมาฝากแม่ด้วยครับ นี่ครับ แม่ลองดมสิครับ
แม่ได้กินแล้วล่ะจ้ะ เออแล้วแกทานอะไรมาหรือยังล่ะ นานๆเจอกันทีอะนะ กินข้าวกันก่อนนะลูก แล้วตอนนี้แกสบายดีนะ
ผมสบายดีครับแม่ ที่ผมนัดแม่มาทานข้าววันเนี้ย ผมมีเรื่องจะมาบอกแม่ครับ วันเกิดแม่ผมอาจจะไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่นะครับ ผมเลยอยากมาไหว้แม่วันนี้ครับ สุขสันต์วันเกิดนะแม่
แกมีอะไรหรือเปล่าลูกฟังดูน้ำเสียงแก ดูเศร้าๆไปนะ
เออ แม่รู้ได้ไงครับว่าผมมีเรื่องไม่สบายใจเนี่ย
โถลูก แม่แค่ตาบอดแต่ไม่ใช่ว่าจะบอดไปซะทุกอย่างนะลูก แค่แม่ฟังเสียงลูกอะแม่ก็รู้แล้ว
คืออย่างนี้ครับแม่ ช่วงนี้ออนเขาเริ่มสงสัยแล้วครับที่ผมมาหาแม่ หลังจากนี้ผมมาเยี่ยมแม่บ่อยๆไม่ได้แล้วนะครับ แม่เก็บเงินนี้ไว้นะ แม่อยากได้อะไร อยากกินอะไรบอกให้น้องซื้อให้นะครับ ไว้ผมจะค่อยๆเปิดใจคุยกับออนเขานะครับแม่
จ้ะลูก ขอบใจมากนะลูก แล้วค่อยคุยกันนะลูกนะแล้วค่อยคุยกันนะ
พี่ช้าง
ออน ออนมาได้ไงเนี่ย
ออนก็อยากมาเห็นกับตาไงว่าพี่อะปิดบังออนอะไรไว้ ทำไมพี่ต้องโกหกออนด้วยว่าพี่ทำงานอยู่หักหลังออนได้ยังไง
ออน ออนฟังพี่ก่อนนะ พี่อธิบายได้
แล้วคนนี้เป็นใครอะบอกมาเลยนะ
ออน พี่ต้องขอโทษนะที่พี่ปิดบังออนอะ คืออย่างนี้นะ ก่อนที่พี่จะมาคบกับออนเนี่ย พี่ก็เคยคบกับผู้หญิงหลายคนแล้ว แต่ว่า เชิญจ้ะ พิงค์คนนี้แม่พิงนะ
คนนี้แม่พี่ฉางเหรอคะ
ไหนฉาง แฟนลูกคนไหนเนี่ยพาไปใกล้ๆแม่หน่อยสิลูก
ไปครับ เอ้ยพิงค์ จะไปไหน พิงค์ไม่ได้ยินหรอกว่าแม่พี่คุยกับพิงค์
พี่ฉาง พิงต้องการให้เราใช้ชีวิตคู่กันแค่สองคน แต่นี่อะไร แม่ดูสภาพแม่พี่สิ นี่ขนาดเรายังไม่ได้แต่งงานกันนะ ถ้าแต่งงานกันไปอ่ะ พิงนี่เป็นคนรับใช้แม่พี่แน่ คงไม่ต้องไปทำการทำงานอะไรกันละ พิงว่า เราสองคนไม่เหมาะสมกันหรอกค่ะ ลานะคะ
พิงค์เดี๋ยวก่อนสิ
ลูก แม่ขอโทษนะลูก ต่อไปอ่ะถ้าลูกมีแฟนนะไม่ต้องพามาหาแม่หรอกนะลูก อย่าให้แม่ต้องเป็นตัวปัญหาให้ลูกเลย แค่ลูกมีความสุขอ่ะแม่ก็ดีใจแล้วลูก
แม่ครับ
ถ้าวันนี้ออนไม่มาเห็นกับตา พี่ก็คงจะปิดบังออนไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหม
ออน ถ้าออนจะเลิกกับพี่เนี่ย พี่ก็ไม่ได้ว่าเลยนะ
ลูก แม่บอกลูกไปหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมาเยี่ยมแม่ กว่าลูกจะเจอกับแฟนที่เข้าใจและรักกันดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะลูก ลูกก็ควรไปมีความสุขของลูก แม่บอกเท่าไหร่ลูกก็ไม่เคยฟังแม่เลย
แม่ครับ
พี่ฉาง ออนเสียใจนะ ที่พี่อ่ะเป็นผู้ชายที่ไม่เด็ดขาดพอ เรามีแม่แค่คนเดียวนะพี่ ส่วนแฟนอ่ะเราจะหาใหม่กี่คนก็ได้ ถ้าผู้หญิงอ่ะที่เขายอมรับในสภาพแม่เราไม่ได้อ่ะ พี่ก็ทิ้งไปจะลังเลทำไม พ่อแม่คือพระในบ้านนะพี่ พี่อ่ะชวนออนไปทำบุญไหว้พระได้ แต่ไม่กล้าพาออนมาไหว้แม่พี่หรอ มันใช่เหรอพี่
ออน ออนไม่โกรธพี่ใช่ไหมที่พี่ไม่บอกเรื่องแม่กับออนอะ
ออนโกรธ โกรธที่พี่อ่ะไม่ไว้ใจออน คำว่ากตัญญูอ่ะ คือต้องทำในเวลาที่พ่อแม่ยังอยู่นะพี่ ไม่ใช่ไปเสียใจ ตอนที่ท่านจากเราไปแล้ว ออนรักพี่ คือรับ ทุกอย่างในชีวิตของพี่ได้นะ
ออน ยังไงพี่ก็ขอบคุณออนมากเลยนะ
ขอบใจมากนะหนู หนูเข้ามาใกล้ๆฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันขอบใจหนูมากนะ ฉางอะ เขาเจอคนที่ดีแล้ว ฉันก็ดีใจจ้ะ
ค่ะแม่
อืม คิดว่าจะมากัดฉันได้เหรอ อืม ไม่รอละอยากรู้